แชร์ประสบการณ์ดีๆ กับผู้ติดตามเพจที่มากกว่า 20,000 คน และรีวิวลูกค้าจริงที่มากกว่า 20,000 คนค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้มวลสารแร่เหล็กน้ำพี้นะคะ มีชื่อเสียงและจดทะเบียนว่าอยู่ในธาตุตระกูลเดียวกับเหล็กไหลนะคะ ทุกองค์ทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วตามวาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดน้ำแต้ม วัดชัยชนะพล วัดพลบก หรือวัดประสิทธิเวชจังหวัดนครนายก ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า งานของเราเป็นลิขสิทธิ์ของทางเพจเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พญาครุฑนะคะ หรือองค์พระจักรพรรดิประทับราหูนาเกี้ยวที่มีขนาดตั้งแต่ 3 นิ้วถึง 9 นิ้วนะคะ และองค์พญานาคและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นมวลสารที่เหมาะแก่การบูชา ใครที่ยังไม่เคยบูชานะคะ แนะนำนะคะ กดติดตามเพจของเราไว้ได้เลยนะคะ องค์สวยงามมากกว่าในภาพแน่นอน ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องจับจองไว้เลย ปัจจุบันเนื้อแร่เหล็กน้ำพี้นะคะ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่นิยมมากนะคะ มั่นใจคุณภาพนะคะ ไม่แท้ยินดีคืนเงินค่ะ